สวัสดีครับ What is this นี้คืออะไรในวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆ มาดูเจ้าไม้ประดับที่มีรูปร่างและสีสันสวยงามสะดุดตาจริงๆนะครับ คือที่ปลายยอดของลำต้นจะมีฝักสีแดงสดจนถึงแดงเข้ม ยาวตั้งแต่ 5-15 เซนติเมตร ซึ่งเจ้าฝักนี้แท้จริงแล้วก็คือช่อดอกที่อัดแน่นไปด้วยดอกอยู่ภายใต้ใบประดับ หรือกาบรองดอกสีแดงของมันครับ ดอกจริงๆของมันจะเป็นสีเหลืองส้มไปจนถึงสีขาว ซึ่งจะค่อยๆทยอยกันแทรกกาบสีแดงออกมาบานทีละ 1-3 ดอก โดยเริ่มจากปลายช่อดอกก่อน แล้วเวลาบานก็จะบานแฉ่งบานกะโล โชว์กลีบบางๆที่มีขอบหยักๆเป็นลอนคลื่น ส่วนตัวดอกนั้นเป็นรูปแตร และตรงกลางดอกก็จะเป็นสีเหลืองอ่อนไปจนถึงสีส้มอ่อนหรือชมพูอ่อน นอกจากนั้นใบสีเขียวสดเรียบเป็นมันของมันก็สวยงามไม่แพ้กันครับ มีลักษณะเป็นใบเดี่ยว หนา ขอบเรียบ จัดว่าเป็นใบรูปหอก มีปลายแหลมโคนมน ยาวตั้งแต่ 8-20 เซนติเมตร และกว้างประมาณ 5-8 เซนติเมตร ก้านใบแผ่เป็นกาบ โอบหุ้มลำต้น เรียงสลับเวียนอยู่รอบลำต้น เป็นเกลียววนขึ้นไป ส่วนลำต้นสีเขียวกลมอวบน้ำผิวเรียบของมันนั้น ก็มีขนาดประมาณนิ้วก้อยของเรานี่แหละครับ และสูงตั้งแต่ 1-2 เมตรกว่าๆ ขึ้นรวมกันเป็นกลุ่มกอ ไม่เรียกว่าพุ่มนะครับ เพราะมันเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว ไม่มีการแตกกิ่งก้านสาขา ผมเชื่อว่าเพื่อนๆต้องเคยเห็นมันกันมาแล้วแน่นอน ยังไงก็ช่วยมาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ ว่ารู้จักมันในแง่มุมไหนบ้าง และที่สำคัญอย่าลืมบอกด้วยนะครับว่ามันชื่อว่าอะไร มาถึงตรงนี้ถ้าเพื่อนๆยังไม่อยากฟังเฉลย หรืออยากจะลองไปเดาดูเองก่อน ก็ขอให้หยุดคลิปไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือจะปิดคลิปไปก่อนก็ได้ เอาไว้คิดออกแล้ว ค่อยกลับมาดูกันต่อ เอาละทีนี้ผมจะเฉลยแล้วนะครับ ชื่อของมันก็คือ เอื้องไหมนา หรือเอื้องหมายนา และก็ยังมีชื่อท้องถิ่นอีกมากมาย เช่น ภาคกลางเรียกมันว่า เอื้องเพชรม้า ภาคใต้เรียกเอื้องช้าง เอื้องต้น เอื้องใหญ่ เอื้องดิน บันไดสวรรค์ และชาวไทยภูเขาเรียกมันว่า ชุไลบ้อง หรือสุแลโบ แต่หลายคนก็เรียกมันง่ายๆว่า ดอกลิปสติก ตามรูปร่างและสีสันของช่อดอกมันนั่นเองครับ ส่วนภาษาอังกฤษเรียกมันว่า Crepe Ginger Malay Ginger Indian Ginger หรือ Spiral Flag ได้ยินชื่ออย่างนี้แล้วก็เดาได้เลยว่ามันเป็นพืชตระกูลขิงตระกูลข่าแน่นอน ใช่ครับ มันเป็นพืชล้มลุกประจำถิ่นในแถบตะวันออกของอินเดียไปจนถึงคาบสมุทรอินโดจีนและเกาะนิวกินีครับ มันชอบดินร่วน ชอบน้ำ แต่ก็ชอบแดดจัดๆด้วย และนอกจากมันจะมีลำต้นบนดินที่เป็นแนวตั้งแล้ว มันก็ยังมีลำต้นใต้ดินที่เรียกว่าเงา เติบโตทอดยาวไปตามแนวนอนอีกด้วย ส่วนที่มาของชื่อเอื้องไหมนานั้น เพี้ยนมาจากเอื้องหมายที่นา เนื่องจากชาวบ้านในสมัยก่อนจะปลูกมันไว้ตามมุมต่างๆของที่นา เพื่อบ่งบอกอาณาเขตของตนที่ใช้ในการเพาะปลูก และเชื่อว่าจะช่วยป้องกันศัตรูพืช เช่น เพลี้ยและต้นหญ้าต่างๆได้อีกด้วยนอกจากนั้นในบางวัฒนธรรม เช่น ชาวไทยลื้อก็จะใช้มันประกอบพิธีแหกข้าวแหกนา ก่อนที่จะทำนาเพื่อเป็นการขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทาง ว่าจะปลูกข้าวในที่นาผืนนั้นๆแล้วนะ ซึ่งเชื่อว่าจะทำให้ได้ผลผลิตงอกงามขึ้น ส่วนชาวลัวก็ใช้ใบของมันประกอบพิธีสู่ขวัญควาย หลังจากที่ไถนาเสร็จและกล้าข้าวโตเต็มที่แล้ว เพื่อเป็นการขอขมาลาโทษที่ได้ดุด่าทุบตี ใช้แรงงานพวกมันในช่วงฤดูการทำนา และชื่อบันไดสวรรค์กับ Spiral Flag ก็มาจากลักษณะการแตกใบของมันที่เรียงสลับเวียนอยู่รอบลำต้นนั่นเอง สำหรับประโยชน์ของมันนั้น นอกจากจะนำหน่อมาต้มให้สุกแล้วนำมาประกอบอาหารได้แล้ว มันยังมีสรรพคุณทางยาอีกด้วย ซึ่งโดยรวมแล้ว ทั้งใบ ลำต้น เหง้า และราก สามารถนำมาต้มน้ำเพื่อดื่มแก้ไข้ ขับปัสสาวะ รักษากระเพาะปัสสาวะอักเสบได้ จะมีพิเศษหน่อยก็คือ สามารถนำใบที่ต้มแล้วมาขยี้เพื่อใช้โปะทารักษาโรคผิวหนัง หรือนำลำต้นมาย่างไฟแล้วคั้นน้ำเพื่อดื่มรักษาโรคนิ่ว และใช้หยอดหูเพื่อรักษาหูน้ำหนวกได้ ส่วนเหง้าและรากให้ตำแล้วพอกบริเวณสะดือเพื่อรักษาโรคท้องมารหรือต้มน้ำดื่มเป็นยาระบายฆ่าพยาธิแก้ไอ ขับเสมหะ และรักษาแผลอักเสบบวมมีหนองได้ แต่ แต่ครับแต่ ในเหง้าและรากสดของมันนั้นมีสารไดโอจินิน ซึ่งมีฤทธิ์คล้ายฮอร์โมนเพศหญิง และใช้เป็นสารตั้งต้นในการสังเคราะห์ยาสเตียรอยด์หลายชนิด หากไม่ต้มให้สุกเสียก่อน หรือรับประทานมากเกินไป ก็จะทำให้วิงเวียนศีรษะ อาเจียน ท้องร่วงรุนแรง ประจำเดือนมาไม่ปกติ จนถึงแท้งลูกได้เลย ก็คิดดูสิครับ ขนาดเอาใบ ดอกและเหง้าสดๆของมันมาบดให้ละเอียดผสมน้ำเทลงนาข้าว ยังทำให้หอยเชอรี่ไข่ฝ่อตายได้ เป็นยาฆ่าหอยไปอีก อ้อเจ้าเอื้องไหมนานี้มันมีลูกด้วยนะครับ ซึ่งลูกของมันจะมีลักษณะกลมรี เป็นกระสวย เปลือกแข็ง สีแดงสด ยาว 1-2 เซนติเมตร พอแก่แล้วก็จะแตกออกได้ มีกลิ่นหอม และมีเมล็ดสี่เหลี่ยมสีดำเป็นมันจำนวนมากอยู่ข้างใน ซึ่งเราสามารถเพาะพันธุ์มันจากเมล็ดก็ได้นะครับแต่ใช้วิธีแบ่งกอมาปลูกง่ายกว่าเยอะ ไม่ว่าจะปลูกในสวนในกระถาง หรือตัดมาเสียบในแจกันก็งามทั้งนั้นครับ โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนที่มันออกดอกคือเดือนพฤษภาคมถึงตุลาคม แต่ผมขอเตือนว่ามันลามเร็วมาก ถ้าไม่คอยดูแลแล้วก็รกแน่ๆครับ แถมช่อดอกของมันที่แก่แล้วก็ยังแห้งซีดคาต้นไม่หลุดไปไหน ไม่เจริญหูเจริญตาเลย สุดท้ายก่อนจากกันในวันนี้ ผมก็อยากจะขอกำลังใจจากเพื่อนๆ ในการเสาะหาพืชพันธุ์ต่างๆ มาทำคลิปเล่าสู่กันฟัง ให้เพื่อนๆได้เพลิดเพลิน และรู้จักพวกมันกันมากขึ้นอย่างนี้ต่อไป ด้วยการช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ